เจอเห็ดปลวกอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ออกช่วงหน้าแล้งนะ เยอะเลยนะคะ หอมมาก นี่เลยจ้า ขึ้นไม่ค่อยรอดนะ เริ่มบานแล้วด้วย มีทั้งดอกตูมดอกบาน นี่เลยจ้า ดอกตูมก็มีบานก็มีนะคะ ขึ้นไม่ค่อยรอดนะ มันออกช่วงหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆ ดินมันแห้งมันแข็งนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลุงบ่าวสาวปูนะคะ วันนี้ลุงบ่าวมาเจอเห็ดปลวกนะคะเพื่อนๆ ออกหน้าแล้งถอนง่ายมากๆ นะ
สวัสดีครับ
<laughs> รีบถอนจ้า รีบไปทำงาน ตอนเย็นแล้วไม่เจอมาเจอตอนเช้านะ
ตะกร้า
สาวปูช่วยถอนจ้า เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน
แห้งๆ อยู่นะ
แห้งๆ ถอนออกง่าย อุ้ย นี่เลยจ้า
ดอกโขทำกินเลยไม่แม่นที่อ่ะ ไม่ใช่ที่ไหน ไม่ใช่เลยดอก
ยุงเยอะ
นี่เคยเหยียบอร่อย สวยอะ
ดอกตูมจ้า โอ้ย ขาด นี่
นี่เลย นี่
นี่
นี่ด้วย
<laughs> ลุงบ่าวจะให้ไปดูที่ลุงบ่าวถอนนะ ไม่ได้ดูอยู่นะ
โอ้ ต้นหายจัง เดี๋ยวห้ามาเร็ววันนี้ต้นหายว่ะเพื่อน ขึ้นหายจังอะ
ดินมันแห้งจนมันกลวงนะเพื่อนๆ รูมันกลวง มันก็เลยดึงง่าย
อ๋อ นี่นะ
นี่ นี่ก็ด้วยนะคะ ถอนง่ายมาก
โอ้ ต้นหาย
ๆ นี่เลยจ้ะ
โอ้ย
ได้เยอะแล้วนะคะ ยังมืดอยู่เลยยังไม่ค่อยสว่าง <laughs> อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆ ถอนเลยจ้ะ ถอนเลยจ้ะ เกือบไม่ได้กินอีกแล้วนะถ้าไม่มา ใช่ไหมลุง โอ้ยขึ้นดีมาก นี่ถอนเป็นรูอย่างนี้เลยนะ <laughs> เต็มกำมืออีกแล้วลุง
เลื่อยมั่งเลย เชื่อเลย
นี่
มีเจือมีเลย เดี๋ยวมันต้องมีแหละแต่ไม่ถึงเวลา ดินมันยังไม่ได้ ตัวนู้น โอ้
โอ้ยดินแข็งตรงนี้โอ้ยแต่ก็ยังขึ้นอยู่ นี่ยาวมาก
โอ้ยขาด
ขายาวจริงๆอุ้ยขาด เอาเท่าที่เอาได้นะ ขาด
โอ้ยขาดหมด
ตรงนี้ดินแข็ง อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ขายาวๆเลยจ้า ล้นไปไหวก่อนไป เสียดาย อุ้ยขาด อุ้ยขาด <laughs> นี่จ้า นี่เลยจ้าเพื่อนๆ ผลงานเห็ดปลวกเช้านี้ ของลุงบ่าวสาวปูนะคะ เต็มตะกร้าเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ